สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NG พากย์มังงะค่ะ และก่อนจะไปติดตามรับชม ฝากติดตามเพจผู้แปลไพเฟอรี่ ถ้าว่างก็ขยัน ฝากติดตามผลงานการแปลทางเพจด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ พรุ่งนี้พี่ว่างไหม ถ้าพี่ชายบอกไม่ว่างล่ะ ไม่ได้ พี่ต้องว่าง ถ้าพี่ไม่ว่าง ฉันจะ ฉันจะฟ้องแม่ว่าพวกพี่สองคนลุมแกล้งฉัน สองหนุ่มรุมตีไงล่ะ คมคูสองหนุ่มรุมตีเลยเหรอ นี่เด็กน้อย ทำไมไม่มีเหตุผลเลยล่ะ ฉันยังเด็กเลยไม่รู้ว่าจะมีเหตุผลทำไม ไร้เหตุผล อวดเบ่ง งั้นบอกมาก่อนว่าพรุ่งนี้เธอจะให้พี่ทำอะไร เออ พี่ แกล้งเป็นพี่ชายแท้ๆของฉัน และไปพบครูได้ไหม โดนเชิญผู้ปกครองเหรอ เออ <laughs> งี้นี่เอง งั้นก็ขอให้พี่ชายเธอไปโรงเรียนสิ มาขอให้ฉันช่วยทำไม ก็เมื่อกี้ฉันใส่ร้ายเขาไปขนาดนั้นนี่นา แล้วถ้าเขารู้เรื่องนี้เข้า เขาต้องฟ้องแม่แน่ๆเลย เอ๊ะ พี่ชายของเธอไม่ใช่คนแบบนั้นนะ ปึ้ง เอ๊ะ เอ๊ะ ฮึ อืม กลืนน้ำลาย หืม ฝึบ หลีกทางอัตโนมัติ ปะ รับ เด็กน้อย ครั้งหน้าเจอกันนะ เอ๊ะ ครั้งหน้ายังไม่ได้ตกลงกันเลย พวกพี่กลับกันเร็วจัง เย็นขนาดนี้แล้ว ทานข้าวที่บ้านก่อนค่อยกลับสิ ครั้งหน้านะ หา ครั้งหน้าอะไรเนี่ย ลืมที่คุยกันเมื่อกี้แล้วเหรอ หรือเพราะอายุเยอะเลยความจำเสื่อมแล้ว ครั้งหน้าคือเมื่อไหร่อ่ะ พวกเธอเป็นอะไรไป เพิ่งเจอกันครั้งแรก แต่ทำอย่างกับว่าจะเป็นจะตาย ถ้าไม่ได้เจอกันอีก แสดงเป็นองค์หญิงกันมารอหรือไง <laughs> อย่าไปเลยนะ ลาจากชั่วนิรันดร์ นี่ต้นเจียวี น้องฉันเพิ่งสิบสองนะ สิบสามแล้ว สิบสามแล้วเหรอเนี่ยมสองโรงเรียนอะไร เออมหนึ่งค่ะ อืม เอ๊ะ ปิ้ง โรงเรียนมัธยม วีรือมหนึ่งห้องหนึ่ง ฉันชื่อซางจื้อ จื้อที่แปลว่านิสัยเด็กน้อย นี่แกพูดรายงานอยู่หรือไง งั้น แล้วเจอกันนะซังจื้อน้อย อืม รู้ไหมว่าครั้งหน้าคือเมื่อไหร่ อืม มัวโอเออยู่นั่นแหละกลับมหาลัยได้แล้ว เอ๊ะ น้อย กล้ามาบีบแก้มฉัน เจอกันครั้งแรกเขาบังอาจมาบีบแก้มฉัน แล้วก็เรียกฉันว่าสังจื้อน้อยอีก ตึกตักตึกตัก น้องนายโดนเรียกผู้ปกครองเลยมาถามฉันว่าช่วยไปพบครูหน่อยได้ไหม มีหน้าถึงชวนนายกินข้าวที่บ้านว่าละว่าต้องมีแผนอะไรสักอย่าง พรุ่งนี้ฉันมีธุระไปไม่ได้ถ้านายไม่ว่างก็อย่าไปสนใจยายนั่นเลยเดี๋ยวฉันบอกแม่ก่อน ไม่มีก็ต้องมี ฉันชื่อซางจื้อจื้อที่แปลว่านิสัยเด็กน้อย อุ๊บ ฮะ ก็ ไม่ควรโกหกเด็กนี่เนาะ ขอบคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบค่ะและอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง NG พากย์มังงะด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ